นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น การฟังเทศน์ตั้งนะโมนั้นก็คือเคารพครู ครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ เรียกว่าศาสดาจารย์ พระพุทธเจ้าของเรานั้นเรียกว่าเป็นศาสดาจารย์ของโลก ไม่ใช่แต่โลกมนุษย์ ทั้งโลกมนุษย์ด้วยเทวโลกด้วยพรหมโลกด้วย เรียกว่าเป็นผู้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นผู้ ค้นคว้าพิจารณา จนได้คำว่านิพพาน ด้วยพระองค์เอง ผู้ที่จะค้นคว้าเอานิพพานได้และสอนคนอื่นได้นั้น มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าศาสดาจารย์เอกในโลกคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นต้องบำเพ็ญ บารมี สี่อสงไขยแสนมหากัปอย่างน้อย จึงได้มาตรัสรู้จึงจะสั่งสอนพุทธเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์ภัยได้ เรียกว่าสัพพัญญูพุทธะหนึ่ง ปัจเจกพุทธะ ปัจเจกพุทธะนั้น เป็นคนมีนิสัยคนเดียว ตรัสรู้เหมือนกันแต่สอนผู้อื่นไม่ได้ ทำเอาใครมันก็ได้บรรลุไปตามที่ปรารถนามา ถ้านอกนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆก็ตาม ไม่สามารถที่จะยังรู้ถึงนิพพานได้ ต้องได้ยินได้ฟัง จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากท่านผู้รู้ทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติมา อย่างพวกเราทั้งหลายจึงมีประเพณี เมื่ ไม่ว่าจะทำบุญสุนทานอะไร ประกอบศาสนกิจอย่างใดก็ ลงท้ายเรียกว่าฟังเทศ ฟังเทศนาเทศสั่งสอน ถือธรรมเนียมมาจากพระพุทธเจ้า เป็นคำบอกคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ทั้งมวล คำสอนของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ทั้งมวลนั้น โดยย่นย่อก็คือว่า พระสงฆ์พระพุทธองค์ท่านสอนให้พวกเรา ละการทำบาป ไม่ว่าทำบาปในทางกาย พูดบาปในทางวาจา คิดบาปในทางใจ ขึ้นชื่อว่าบาป พระองค์สอนว่าห้ามไม่ให้ ทำไม่ให้พูดไม่ให้คิด คิดแล้วมันเป็นบาปทำความเดือดร้อนให้แก่ตนด้วยบุคคลผู้อื่นด้วย ในขณะเดียวกันเมื่อละบาปทางกายทางวาจาทางจิตทางใจได้เมื่อไหร่แล้ว ทีนี้ท่านต้องให้ทำบุญ ทำบุญทางกาย ทำบุญทางวาจาได้แก่คำพูด ทำบุญทางจิตทางใจได้แก่ มีความเมตตากรุณาแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ไม่คิดร้ายป้ายสีให้แก่บุคคลผู้ใดสัตว์ตัวไหน เรียกว่าให้บำเพ็ญบุญ เมื่อบำเพ็ญบุญแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็เรียกว่าทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ให้จิตใจขุ่นข้องหมองใจด้วยเรื่องราวอารมณ์ต่างๆรวมยอดลงย่อเข้ามาก็คือภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา เราจะภาวนาบทใดข้อใดก็ตามแต่ว่าเมื่อตั้งใจกำหนดอุบายภาวนาใดก็ให้ตั้งใจกำหนดเอาจริงเอาจัง ถ้าอย่างอื่น <coughs> เอามาภาวนาแล้วจิตไม่ค่อยสงบ พระองค์ก็มีบทสุดท้ายว่า ให้นึกถึงความตาย พระองค์ทิ้งทวนสุดท้ายว่าความตายนะให้นึกให้ได้ คนเราบางคนนะไม่ได้คิดถึงว่าตัวเองจะตาย ก็มีแต่ความอยากได้ ไม่ว่าอยากได้บุญอยากได้บาปอะไรนะมันเกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ความอยาก อยากเกินไปเลยมีแต่ความอยากไม่ทำไม่ปฏิบัติก็เลยไม่ได้ ท่านจึงให้ภาวนานึกถึงตัวเองต้องตายถ้าตัวเองนึก มองไม่เห็น ก็ให้ดูว่าบิดามารดาของเรา ถ้าคนเราแก่แล้วพ่อแม่ต้องตายไปแล้วก็ให้นึกถึงพ่อแม่ ว่าทำไมท่านจึงตาย แล้วท่านตายได้เราจะไม่ตายนั้นมีหรือ พี่น้องของเราที่เกิดร่วมท้อง มารดาเดียวกันบางคนก็มีมากบางคนก็มีน้อยบางคนก็ไม่มี แล้วเขาเหล่านั้นเขาไปไหน ยังครบถ้วนอยู่หรือก็ย่อมตายไป บางคนก็เหลือแต่ ตัวเองก็มี มีตั้งสิบกว่าเขาตายไปหมดแล้ว มรณะกรรมฐานนี่แหละพระองค์ก็ให้เอามานึกมาสอนใจของตัวเอง คนเราถ้าไม่มองเห็นความตายแล้วกิเลสตัณหาไม่มีที่จบที่สิ้น เพราะกิเลสราคะโทสะโมหะนั้นมันปิดบังจิตใจมนุษย์ปุถุชนคนเรามาตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ได้แล้ว มันปิดบังไว้ไม่ให้เรารู้สึกสำนึกในใจประการใด มันเอาแต่เรื่องกิเลสราคะโทสะโมหะมา ย้อมจิตใจ เมื่อคนเราไม่ภาวนาตายมองไม่เห็นความตายมันก็อยากได้อย่างโน้นอยากดีอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการงานใดๆก็ย่อมวุ่นวายอยู่ในเรื่องกิเลส พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสไว้ว่านัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำลำคลองทั้งหลาย ที่ไหลลงไปสู่ทะเล ยังมีเวลาเต็มฝั่งล้นเหลือได้ แต่ตัณหาในใจมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมคนไม่ภาวนานั้นเรียกว่าไม่อิ่มไม่พอไม่เต็ม ได้อะไรก็ได้ไปเถิดแต่ว่าจิตใจมันไม่พอ เอาเรื่อยไปวุ่นวายอยู่เรื่อยไป ไม่ได้คิดว่าเมื่อเราเกิดมามีสมบัติพัสถานอะไรติดตัวเรามา ก็ได้ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ มีลมหายใจเข้าออกไม่ตาย เท่านี้ ทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของ สามีภรรยาลูกเต้าหลานเหลนเลือกสวนไร่นาตึกรามบ้านช่อง อะไรต่อมีอะไรที่คนเราปรารถนานั้น เกิดมาแล้วหาเอามาทีหลัง ได้มากบ้างน้อยบ้าง แล้วก็ต้องดูว่าเวลาพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราท่านทั้งหลาย หรือนับตั้งแต่ ท้าวพญามหากษัตริย์ลงมารัฐบาลประธานาธิบดี มีสมบัติพัสถานอะไรเหลือใช้เหลือสอยเวลาคนเหล่านี้เขาตายไป เขาเอาไปได้ไหม ไม่มีใครแบกหามเอาสมบัติเหล่านี้ไปด้วย ตายแล้วก็ทิ้งอยู่เท่านั้น อย่าว่าแต่สมบัติภายนอกเลย ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งตัวของตัวเองได้มาแต่ท้องแม่ ก็ทิ้งไว้ที่นั่น ตายแล้วก็มันแมลงวันตอมปากอยู่นั้นเอาไปได้ที่ไหน เผาผีจีกระดูกเป็นหน้าที่มนุษย์ที่เขายังมีชีวิตอยู่ ตัวเราเองเผาผีจีกระดูกได้ที่ไหน ถ้าไม่มีผู้เผาผีจีกระดูกก็เหม็นเน่าอยู่นั่น นี่แหละมรณะกรรมฐานพระพุทธเจ้าพระองค์จึง ทำเป็น นิมิตธรรมว่าวันหนึ่งพระอานนท์พุทธอุปถาก นั่งอยู่ใกล้ๆในเวลากลางวัน พระพุทธองค์ท่านจึง ทำเป็นปันปริศนาว่าดูก่อนอานนท์ ในวันหนึ่งหนึ่ง อานนท์ได้นึกถึงความตายบ้างไหม วันละกี่ครั้ง ท่านพระอานนท์ก็ทูลตอบพระพุทธเจ้าของเราว่าข้าพระองค์ ในวันหนึ่งหนึ่งนึกถึงความตายได้วันละหลายพันครั้งว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ทรงตรัสตอบว่าเอออานนท์ วันหนึ่งนึกถึงความตายวันละหลายพันครั้งนั้นยังประมาทอยู่ ต่อไปให้อานนท์นึกถึงความตายนี้ทุกลมหายใจที่สูดเข้าไปนึกว่าเราต้องตายเวลาลมหายใจเข้านี้ให้นึกอย่างนี้ เวลาลมหายใจออกมา ก็ให้นึกว่าเราจะต้องตายทุกลมหายใจออก สูดเข้าไปใหม่ก็นึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจ ทั้งเข้าและออก โยเสมออย่างนั้นจึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท คำว่าไม่ประมาทนั่นแหละเรียกว่าเป็นต้นทางที่จะดำเนินเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ภายในวัฏสงสารได้ มรณะกรรมฐานนี้พระองค์ยังตรัสว่า เราตถาคต ไม่ได้พลั้งเผลอเลย ตั้งแต่ตรัสรู้มาจนถึงเวลานั้นเวลาที่พระองค์ สอนพระอานนท์อยู่ อันความตายเราไม่ได้ลืม ทุกลมหายใจเข้าออกด้วย นั่นดูที่พระพุทธเจ้า ท่านสอนสาวกในข้างกันโน้น แม้ท่านจะสอนสาวกในข้างกันโน้นก็ตามแต่ก็ พวกเราทั้งหลาย ก็เข้าอยู่ในจำนวนนั้น เมื่อภาวนาบทอื่นบทใดก็ตามจิตไม่สงบระงับจิตไม่รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมปฏิบัติ ก็จงเอาความตายมาเตือนใจ ให้ได้ทุกลมหายใจ เมื่อนึกอยู่ทุกลมหายใจ จนมรณะกรรมฐานปรากฏ มรณะกรรมฐานปรากฏในจิตใจของผู้ภาวนานั้น สำคัญมาก แต่ถ้าเราเพียงนึกแต่คำพูด ว่า ความพูดความคิดนั้นว่ามรณังเราต้องตาย คนทั้งหลายต้องตายเราตายได้ทุกลมหายใจ แต่มรณะกรรมฐานยังไม่ปรากฏ ได้แต่คำพูดคำนึกคำเจริญจิตใจก็ไม่สลดสังเวช แต่ถ้าใจนั่นแหละนึกถึงมรณะกรรมฐานได้อย่างแท้จริง จนเกิดความสลดสังเวช มองเห็นในร่างกายสังขารของตัวเองว่า ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ คนอื่นผู้อื่นก็เหมือนกัน มรณะกรรมฐานนี้ถอนได้หมด ที่คนเราว่าละอย่างนั้นไม่ได้วางอย่างนี้ไม่ได้เพราะยุ่งอย่างนั้นลำบากอย่างนี้มันปากรรมฐานมรณะกรรมฐานยังไม่ปรากฏ ถ้ามรณะกรรมฐานปรากฏแล้วจิตใจจะแจ้งสว่าง ไม่ง่วงเหงาหานอน มรณังเมภวิสติ เราต้องตาย นั่งอยู่ก็ตายได้นอนอยู่ก็ตายได้ยืนอยู่ก็ตายได้ กินอยู่ก็ตายได้พูดอยู่ก็ตายได้ มีความสุขกายสบายใจในโลกิยะอย่างใดก็ตายได้เหมือนกัน เมื่อปรากฏอย่างนี้ความยึดมั่นถือมั่นในชาติในตระกูลในตัวในตนในเราของเรา ในเพศพันธุ์วรรณะ อะไรต่อมีอะไรได้หมด เพราะมรณะกรรมฐาน ที่ทำนั้นปรากฏ ปรากฏเห็นตายทั้งโลกไม่ใช่ตายแต่เราคนเดียว มนุษย์คนเราสัตว์สิ่งเดรัจฉานเทวดาอินทร์พรหมก็มีการจุติ ก็คือแตกดับตายนั่นเอง เหตุนั้นมรณะกรรมฐานนี่แหละ ให้เราทุกดวงใจจงนึกไว้จนมา กรรมฐานมรณะปรากฏ มันจะเลิกได้ละได้ปล่อยได้วางได้ ใครจะไม่ปล่อยไม่วางก็ตามแต่ว่าเมื่อความตายมาถึงเขา ไม่มีใครที่จะไปต่อต้านได้ โบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านจึงแต่งตั้งให้ชื่อว่า พญามัจจุราชคือความตาย ความตายนี่เป็นพญามัจจุราชใหญ่ที่สุด ทั้งมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม ต้องมาลงในมรณะกรรมฐานหมด ใครจะไปอวดดีกับพญามัจจุราชคือความตายไม่ได้ ใครจะมาแข่งด้วยอาวุธยุทธภัณฑ์อันใดก็ตาม ไม่มีทางที่จะเอาชนะ พญาใหญ่มัจจุราชคือความตายได้ นี่แหละให้เราทุกคนตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสในจิตในใจลงไป จนมรณะกรรมฐานปรากฏขึ้นในจิตใจ แจ้งใสสว่างว่าหนีไม่พ้น จะเพลิดเพลินอยู่ในสมบัติพัสถานการกินการนอน อะไรก็ตาม แต่ว่าเมื่อความตายมาถึงเข้าแล้วทิ้งหมด ดูสิ เพื่อนมนุษย์ของเรา ที่เขาเกิดมาก่อนพวกเราเขาก็ตายไป แล้วก็ได้รู้ได้เห็นด้วยตาหนังด้วย บางคนเขาเกิดมาทีหลังเราเขาตายไปก่อนเราก็เยอะแยะนับไม่ถ้วน และเรายังจะมาประมาทมัวเมาอยู่หรือ ยังไม่รีบเร่ง ภาวนามรณะกรรมฐานในใจอีกหรือ ต้องตั้งใจขึ้นมา จิตใจคนเราเมื่อมันตกไปสู่ความประมาทมัวเมาแล้วไม่รู้สึกตัวแล้ว มัวเมาอยู่อย่างนั้น ทีนี้เมื่อความตายมาใกล้เข้ามา สมมติว่าเจ็บปวดทุกขเวทนาโรคชนิดไหนก็ตาม ปรากฏขึ้นมาแล้วเอาละทีนี้กระวนกระวายแล้ว นอนไม่หลับ กลัวตาย พูดไม่ได้กลัวตายกินไม่ได้กลัวตาย หนักเข้าก็ อยู่ในที่ตนเองอยู่ไม่ได้แล้ว มันจะตายเอาดื้อๆอย่างนั้น ก็เข้าใจว่า ไปโรงพยาบาลไปหาหมอ หานายแพทย์คงจะพ้นตายไปได้ ความจริงไปบางคนไปโรงพยาบาลไปหานายมดนายหมอ ว่าจะแก้ได้ ไปหาหมอหมอก็ว่า คนจะตายแล้วจึงมาให้การแก้มากินยาทำไมไม่มาแต่เมื่อมันพอจะแก้ไขได้หมอมันก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง ลงท้ายที่สุดบางคนก็แก้ไม่ได้ แทนที่ไปโรงพยาบาลไปหาหมอจะได้กลับมาบ้านเรือนกุฏิวิหารของตัวเองก็มาไม่ได้ เลยเตลิดไปป่าช้าป่าเหี่ยวไปเลย เผาผีจีกระดูกฝังดินไปตามเรื่อง นี่แหละมรณะกรรมฐานนี้ให้พากันตั้งใจนึกตั้งใจเจริญเตือนใจของตัวเองให้ได้ อย่ามัวคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นเมื่อความเจ็บมาถึงเข้าจะเห็นแจ้งด้วยตนเองว่าใครเล่าจะมาช่วยเราได้ บิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าก็ช่วยไม่ได้ อย่างที่ท่านฮักห่วงจริงๆก็แสดงน้ำตาออก ไม่ต้องการจะให้ลูกของตนเจ็บไข้ได้ป่วยตาย แต่ธรรมดาความตายนั้นมันไม่ได้ ยกเว้นยกไม่ได้ ใครจะไปขอร้องว่าให้ข้าพเจ้าได้ทำได้ภาวนาอย่างนั้นอย่างนี้เสียก่อน เวลานี้ขออย่าให้ตาย ไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าถึงเวลาแล้วตายทุกราย นั่งอยู่ก็ตายลมหายใจเข้าไปออกมาไม่ได้ก็ตายหายใจออกไปแล้ว สูดลมหายใจเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ความตายนี่มันใกล้ที่สุด ไม่ใช่วันคืนเดือนปีที่เราถามกันนะ เราพบกันเข้านานๆคนเราพบกัน ว่าสบายดีหรือ จะตอบว่าสบายดี แต่ในแท้ที่จริงมันไม่สบายเลย รูปร่างกายของมนุษย์นั้นคือว่าเปลี่ยนอิริยาบถอยู่ยืนเดินนั่งนอนกินถ่ายอะไรทุกอย่างอยู่ตลอดกาล โรคภัยไข้เจ็บอย่างที่ไม่เคยเกิดเคยมีมันก็เกิดขึ้นมีได้ ดังนั้นเราทุกคนจงตั้งใจตั้งแต่คืนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป เราประมาทมัวเมามาแล้วตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ ตั้งแต่นี้ต่อไปประมาทอีกไม่ได้แล้ว มรณะกรรมฐานเตือนใจได้ทุกเวลา เมื่อความตายมาถึงเข้าถ้าเราละกิเลสความโกรธในใจได้หมด ไม่ต้องกลัวตาย มันไม่ตาย ละความโลภราคะตัณหาได้มันไม่ตาย ละความหลงในใจของตนได้ไม่ตาย ตายแต่ธาตุดินน้ำไฟลมต่างหากจิตมันไม่ตาย จิตละกิเลสได้แล้วก็เรียกว่าไปสู่นิพพานที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุข นิพพานเป็นสุขไม่ใช่คำพูดนิพพานนั้นเมื่อใครไปถึงแล้วเป็นอันว่ามีสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์อีกต่อไป จึงว่าไม่ใช่คำพูดไม่ใช่การกระทำเป็นการปฏิบัติรู้แจ้งรู้จริง ในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั่นเอง แล้วไม่มีใครที่จะตามเข้าไปสั่งสอนได้ พระพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเราตถาคต หมายถึงพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์เป็นผู้ตรัสพระธรรมเทศนา ให้สาวกทั้งหลายนำไปประพฤติปฏิบัติ เพียรละกิเลสความโกรธในใจของตนออกให้หมดเพียรละกิเลสความโลภะในจิตของตนให้หมดไป เพียรละกิเลสความหลงในจิตของตนให้หมดไปเอง ไม่ใช่เราตถาคตไปเลิกไปละให้ เพราะกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเขาทำมาเองสร้างมาเองเป็นมาเองอย่างนี้ เขาเองต้องละต้องวางเอง พระพุทธเจ้าของเราก็คิดดูซิว่าพวกเราทั้งหลาย ได้ไปละกิเลสความโกรธความโลภความหลงช่วยพระองค์ไหมเปล่า พระองค์เลิกเองละเองตัดกิเลสได้เองแล้วยังมาสอนพวกเราสาวกทั้งหลายต่อๆกันมาด้วย นี่ความจริงเป็นอย่างนี้เราจะได้ประมาทต่อไปอันความประมาทมัวเมาเป็นมาแล้วช่างมันสิ่งใดที่เป็นอดีตกาลล่วงแล้วสิ่งนั้นมันก็ล่วงมาแล้ว ไม่ต้องเอามาคิดมานึก ตั้งจิตตั้งใจปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ให้จิตใจของเราผ่องใสสะอาด ตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่หนักแน่นในธรรมปฏิบัติเหมือนพื้นพสุธาหน้าแผ่นดิน พื้นแผ่นดินไม่หวั่นไหวฉันใดใจของนักปฏิบัติภาวนา ก็อย่าได้หวั่นไหวฉันนั้น ทุกลมหายใจเข้าก็ภาวนา ทุกลมหายใจออกก็ภาวนา สบายก็ภาวนาไม่สบายก็ภาวนา เมื่อภาวนาเต็มที่เต็มฐาน เป็นขั้นสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานแล้ว จิตใจของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ต้องไปถามใคร หากรู้ได้เข้าใจในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้น ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมาเทศนาสั่งสอนเหล่าท่านทั้งหลายนี้ให้พากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนี ยะถาวาริวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยะถามณิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทา ทุกขโลคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยาสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต